กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนอยู่กับผมหนุ่ม KNONz คนหน้าหล่อ วันนี้นะเดี๋ยวเรามาลองเล่น Free Fire แล้วหน่อยเป็นเกมที่ผมแบบว่าผมไม่อยากจะเล่นเลยนะจริงๆแต่ว่าด้วยความที่มันต้องลองเล่นหน่อยนะเพื่อดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างว่าเกมนี้สังคมเกมเขาเป็นยังไงแล้วก็รวมไปถึงความมันของเกมเนี่ยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมแต่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันในเกมได้เลยครับ เย้ เสียงเกมดังว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อนแป๊บนึง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ฮะได้อยู่ เข้าเขตปลอดภัยลดลง เกมก็ไม่น่าแตกต่างกันมากนะผมบอกให้เลยพวกเกมยิงบล็อก battle ทำไมภาพผมกากจังวะ เหี้ย อะไรอ่ะ เอ้ากระโดดไม่ได้ด้วยไอ้ตัดเอ้ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเขาเก็บกัน โอเค ไปไงต่อเนี่ยอ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ ซื้อ อ๋อเป็นตู้ซื้อปืนนะคุณผู้ชมฮะ ครั้งแรกนะคุณผู้ชมนะสำหรับเกมนี้ Free Fire Free Fire ไอสัตว์แล้วก็แม่เย็ดปีนไม่ได้ด้วยไงประเด็นเลยผมเจอเหยื่อแล้วผมทุบ อยู่ไหน จุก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 แบบโดนโจ๊กโจ๊กโจ๊กเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยมันตายยากยังอ่ะ โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เอาปืนยิงกูไม่ตายกูหมัดไปชก ว่าตะปักเฮก เฮ้ยผมเห็นแล้วเอาละเป้ายิงไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยอะไรเอา มองไม่เห็น นี่ไงนี่ไง โอ้โหเมาส์โคตรไว โอ้โหเรียบร้อย บอกแล้วพี่มันตึงน้อง โอ้ยิงพี่ตั้งนานไม่ตายจะพี่สวนชุดเดียวตายห่าเลย มันจะเป็นการครั้งเล่นครั้งแรกนะของผมแล้วก็น่าจะครั้งเดียวด้วย <laughs> ปวดหัวเหลือเกินนะฮะ ปลดล็อกยังไงนี่ เอ้ยผมเจอคนละ ผมหนึ่งที เป็นไงล่ะ เฮ้ยดู แบบสเปรย์แบบไม่ต้องนี่เลยนะแบบเกมที่ผมยิงที่ผมเล่นปกตินี่คือจะสเปรย์อะไรนี่นะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปสเปรย์ไอ้เชี่ยกูชอบอ่ะเฮ้ยเกมนี้เอาล่ะ นี่นะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมยิงแบบผมช็อกมากเลย ผมจะ เล็งแบบนี้ มองหาอยู่ไหนเรียกมันก่อนเรียกมันก่อนอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะมาเฮ้ยมาเฮ้ยคุณผู้ชม เอ๊ะเข้ามาแล้วดูผมยิงแบบ ผมหลับตายิงอ่ะ จบมา ไอ้สัสเด้อ โอ้ย แม่เย็ดทำไมมันสบายขนาดนี้ เอาไป ยิงใหม่จับเป้าให้ผมด้วยเนี่ยคือ เว้ยเฮ้ย เหมาะสำหรับคนขี้เกียจสเปรย์นะเอ้ย ขี้เกียจคุมอ่ะเอาง่ายๆเลย เนี่ยเดี๋ยวเรายิงอันนี้ปุ๊บ ยิงนี่เสร็จใช่ปะเสร็จแล้วหันไปแกนหนึ่งนู้นต่อ
Quadra kill.
แต่มันก็ยังดีมันยังมีแบบเรดาร์ให้ดูอยู่เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ
Dominating.
วิธีกระสุน ผมเป็นวัยรุ่น FF ครับวอนก่อนเลยนะวอนก่อนเลยนะว่าแฟนคลับ Free Fire อย่ามาโถมผมนะ ผมเอาตามความรู้สึกของผมนะครับ ไม่ต้องเล่นเก่งแบบไม่ต้องเล่นเก่งมากอะเอาง่ายเลย แต่ว่าพวก pro player อะไรนี้เขาก็เก่งนะจะบอกให้ อันนั้นแล้วก็แยกไปอีกส่วนหนึ่ง แต่หมายถึงว่า engine game อะไรเงี้ยมันแบบค่อนข้างที่จะง่าย อยู่ แต่ว่าการเป็น pro player นี่มันยากนะบอกให้เลย เราต้องแยกแยะนะเราต้องแยกแยะนะคุณผู้ชมนะจะจบเกมละนะฮะ ตอนนี้เรามี kill ติดไปอยู่5 kill ฮะเหลือ2คนไอสัตว์กู อ๋อผมจะเล่าเอานี่ไงล็อก กด อุ้ยยังไง แหมไม่โดนเว้ยเฮ้ยระยะนี้ยิง เฮ้ย โอ้ แม่ ไอ้ดิ่ง ปะท้อ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเล่น Free Fire ครั้งแรกนะก็ย้ำเตือนนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะบูลลี่สำหรับสังคม Free Fire นะครับผมเอาตามที่ความรู้สึกของผมนะว่ามันเล่นมันเป็นยังไงนะฮะเผื่อว่าจะมีแบบคนอยากเล่นดูคลิปนี้เพื่อตัดสินใจในการเล่นว่ากันไปขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เอ้ยไม่ใช่ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ให้ด้วยละกันนะจ๊ะคลิปหน้าเป็นอะไรต่อนะฮะแล้วก็มารับชมกันครับผู้ชมสำหรับวันนี้ครับผู้ชมสวัสดีครับ